นะครับนานะตัวนี้จะเป็นรอกชินุนะ นะครับ ตัวนี้ไม่ค่อยได้มีมาบ่อยเลยนะตัวนี้นะส่วนมากผมจะได้เป็นพวกไดว่ามานะชินุที่มีเบรกนะรอบนี้ได้เป็นของ Shimano มานะนะครับ ตัวนี้จะเป็นของ Shimano นะเป็น Chinumatic นะครับ Infinity จี ที เบอร์พันนะครับ Infinity นะครับนะเอาไปเล่นตกนะไปตีเหยื่อปลอมได้นะสไตล์ชินุรุ่นนี้นะนะครับ spool เป็นหลอด spool ตื้นนะครับนะไปตีช่อนตีกระสูบได้นะครับคลาสสิกสวยงามนะครับ นะสำหรับตัวนี้นะสภาพได้มาสภาพค่อนข้างสวยงามนะครับเดี๋ยว มาไล่ให้นานะดูนานะชมนะครับนี่ นะครับสภาพตัวรอกนะครับนะสวยนะนะครับนี่ค่อนข้างสวยเลยนะครับเป็นจะออกสี สีบอล นะสีดำบอลนะ <coughs> นะสีน้ำตาลบอลนะ นะครับ Shimano นะครับรุ่นชินุรุ่นนี้นะ นะ Chinumatic นะครับ นะครับ ตัวนี้จะเป็นเบรกแบบ multi-drag นะครับถอยหลังนะครับ นะครับสกรีนต่างๆนะครับสวยงามนะ Shimano นะครับ Infinity นะครับ <coughs> Chinumatic นะครับ จี ที เบอร์พันนะครับนะ จี ที เบอร์พัน นะครับหลอด spool จะเป็นหลอด spool ตื้นนะครับหลอด spool ตื้นนะครับ ป้ายนะครับสกรีน Shimano นะครับสวยงามชัดเจนนะครับขา มีร่องรอยบ้างนะขึ้นคันร่องรอยนะครับ นะครับ นี่นะโดยรวมสภาพสวยนะโดยรวมนะครับ แขนนะครับแขนรอกนะครับ นอกนะครับ นะครับ เปิดได้นะมันเปิดฝาเงี้ยนะเวลาที่ นะเปิด spool นะครับ <coughs> spool ผมก็หยอดพวกน้ำมงน้ำมันให้เรียบร้อยนะครับ จะเป็น bush นะครับเปลี่ยนอัด เปลี่ยนเป็นลูกปืนได้นะครับรุ่นนี้นะเอาไปอัปเกรดได้ นะครับ นะครับหลอด spool ตื้นนะครับน่าจะเหยื่อเบาน่าจะได้อยู่บ้างนะนะครับ นะครับ ภายนอกภายในนะครับผมก็ดูแลให้เรียบร้อยนะครับ นะไปใช้งานได้สบายใจกันเลยนะครับนะ น้ำมงน้ำมันนะครับหยอดให้เรียบร้อย <coughs> นะครับเดี๋ยวใส่เข้าไปคืนก่อนนะครับ นะปิดล็อกนะครับนะ นะหมุนลื่นนะลื่นปกตินะครับนะ นะตัวเกสายนะครับวิ่งเดินปกตินะครับนะ นะครับเนี่ยระบบเบรกนะครับเป็นแบบมันไดแบบ แบบ แบบล็อกหลังนะเป็นเบรกแบบสไตล์แบบสู้กันแบบล็อกหลังนะครับนะโดยปกติมันจะล็อกหลังแบบไม่มันไม่ไปไงนะครับเวลาปลาดึงแขนมันจะถอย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 เงี้ยเราปรับเบรกได้นะเวลาตึงพวกล็อกหลังเนี่ยนะครับนะผ่อนนะครับเวลาผ่อนเบรกนะล็อกหลังก็จะผ่อนได้นะประมาณนี้นะครับ นะครับระบบเบรกแบบนี้นะนะครับ free spool นะครับ เดี๋ยวกด free spool นะครับเดินนะครับครบรอบมันก็เตะกลับนะครับ โทษทีครับตึง โอเค นะครับ จะตึงแขนนิดนึง ครับระบบ free spool นะครับนะ นะครับ กด free spool นะครับเดินหน้านะครับเตะกลับนะครับนะครับ นี่นะครับ free spool นะครับหลอด spool นะครับนี่ ครับ นะครับไหลปกตินะ นะปรับหน่วงปรับคอนได้นะครับนะไหลปกตินะครับ นะครับตีสายออกแน่นอนนะครับนะ เลื่อนดีนะครับนะ นะครับนี่ กด free spool ตรงนี้นะ นี่แล้วก็เดินนะครับเตะกลับนะครับ นะครับ ประมาณนี้นะครับเวลาเล่นนะครับเล่นบงเล่นเบรกนะครับ สภาพรวมสภาพโดยรวม <laughs> นะสวยเลยนะนะครับนานานะนะครับไม่ค่อยได้ได้เจอเข้ามานะ ชิรุนะครับแบบนี้นะครับอ่ะนะครับเจอมาแต่ของพวกไดว่านะที่มีเบรก นะครับนะครับมีหลงหลงชิมาโน่มานะครับนะที่ผมได้มานะชิมาโน่นะครับตัวนี้นะครับสภาพสวยเลยนะครับนะหมุนขวานะครับเป็นหมุนขวานะครับนะนะนะครับเป็น Chinumatic นะครับ X นะครับ จี ที เบอร์พันนะครับเบอร์เล็กนะครับนะเอาไว้ไปตีพวกช่อนตีกระสูบนะคลาสสิกสวยงามนะครับนะ นะครับ